สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะตัวผมโอเล่คนดีคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับตอนแรกครับผมก็ไม่ได้กะจะอัดคลิปนะครับนะ แต่พอดีผมอ่ะได้มาเทรดนะครับ และเห็นกราฟกำลังจะสวยนะครับนะ ผมก็เลยอัดคลิปเลยนะตอนที่จะเทรดเลยละกันนะครับนะ ก็อ่าออเดอร์แรกครับผมได้ใส่ต่ำไปแล้วนะครับนะ ก็เพราะผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปครับ และกราฟเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ที่ลงมานะครับ ซึ่งเดี๋ยววันเนี้ยเรามาเทรดนะครับ มาดูผมเทรดไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับนะ เพื่อจะได้เอาเทคนิคครับหลายๆอ่าบางเทคนิคที่ผมได้ใช้ในคลิปเนี่ย นำไปใช้นะครับ แต่สำหรับพี่ๆท่านมือใหม่ครับที่ เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ครับ แล้วก็อาจจะยังไม่รู้เรื่องว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไร มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย พี่ๆสามารถดูคลิปนี้ให้จบได้นะครับ หรือจะสามารถดูจบแล้วไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ เพราะผมมีสอนตั้งแต่แรกเลยนะครับนะ ตั้งแต่แบบว่าแบบอ่า option คืออะไร พื้นฐานของ option คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวพี่ครับจะได้มาเรียนรู้แล้วกันนะ โอเค อย่างออเดอร์แรกครับผมได้พลาดไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับนะ ซึ่ง การพลาดเนี่ยมันมันมีกันทุกคนอยู่แล้วครับ ทุกคนสามารถพลาดได้หมดครับนะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอใส่ตามเลยดีกว่านะครับ เพราะกราฟเนี่ยมันเริ่มจะลงมาแล้วครับ คือตอนนี้ครับผมได้ซื้อในราคา หนึ่งจุดศูนย์สามเจ็ดห้าสาม นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าดูเลขหลังครับ เห็นไหมอ่า ตรงราคาถือครองครับ ด้านซ้ายมือนะครับนะ ผมอยู่ในจุดคือ เจ็ดห้าสาม นะครับ และคือตอนนี้กราฟเนี่ยเห็นไหมครับ ด้านล่างราคาปัจจุบันเนี่ย มันกำลังวิ่งขึ้นอยู่นะครับนะ ซึ่งเราต้องให้มันลงมาข้างล่างนะครับ ถึงเราจะได้กำไรนะครับ แต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่ข้างบน อ่า เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นปะ ผมบอกแล้วนะครับ ออเดอร์ที่แล้วเราคาดคะเนผิดไป แต่ออเดอร์เนี่ย มันก็สามารถกำไรได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่สมมุติเรามีทุน หนึ่งพัน เหรียญ เดี๋ยวผมขอ ขอดูกราฟก่อน เดี๋ยวผมลงออเดอร์เสร็จเดี๋ยวผมค่อยพูดต่อนะครับ เดี๋ยวผมรอจังหวะสักครู่ อืม น่าจะขึ้นไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอ อ่า น่าจะใส่สูง แต่ผมขอรอกราฟแป๊บหนึ่ง นะครับ คือเวลาเราเทรดนะครับ เราควรใจเย็นๆนะครับ เราไม่ต้องรีบร้อน นะครับ เพราะถ้าเรารีบร้อนเนี่ย มันจะมีโอกาสที่ทำให้เคลื่อน หรือคาดคะเนหรือการวิเคราะห์ผิดพลาดไปนะครับอ่า ผมรอเห็นไหมสังเกตผมรอให้มันขึ้นมาก่อนแล้วผมค่อยใส่ตามนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับตอนนี้ครับผมซื้อในราคา อยู่ที่อ่าคือจุดอยู่ที่เจ็ดหกแปดแล้วกันนะครับมองเลขด้านหลังนะครับนะแต่ตอนเนี้ยกราฟ มันยังวิ่งอยู่ครับเจ็ดหกสี่นะครับซึ่งเราได้กำไร นะครับเพราะว่า มันต่ำกว่าที่เราซื้อไปนั่นเองนะครับแต่สมมุติถ้ามันขึ้นสูงกว่าที่เราซื้อไปแสดงว่าเราขาดทุน นะคือเอาง่ายๆเลยครับนะ ถ้าคิดว่า ขึ้น กดสูง ถ้าคิดว่าลงกดต่ำ นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยเดี๋ยว มันมีคลิปสอนแยกอยู่แล้วครับนะซึ่งสามารถย้อนกลับไปดูได้ นะครับ ส่วนพี่ๆคนใหม่ที่แบบเฮ้ย อ่าดูแล้วแล้วอยากเริ่มต้นเลยอยากเข้าไปเรียนรู้ อ่าในคอร์สซูมเลยก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยครับเพราะของเราเนี่ย มีคอร์สพื้นฐานนะครับที่จะสอนตั้งแต่ basic เลยตั้งแต่ความรู้เป็นสูตรเนี่ยสอนจนทำให้คุณเนี่ยเทรดเป็นนะครับแล้วก็คือจะมีคอร์สเจาะลึกหลายอย่างครับแนวรับแนวต้านอ่าการใช้ indicator ต่างๆนะครับแล้วก็พวก demand supply อะไรอย่างเงี้ยคือของเราเนี่ยมีสอนหมดเลยนะครับ
จริงหรือไม่ที่การลงทุนมีความเสี่ยง จริงหรือไม่ที่การลงทุนต้องใช้เวลาศึกษานาน จะเป็นยังไงถ้าคุณสามารถลดความเสี่ยง และไม่ต้องใช้เวลาศึกษาหรือลงคอร์สเรียนให้เสียเงิน เพราะที่นี่เรามีคอร์สพื้นฐานไปจนถึงเจาะลึก โดยสอนแบบฟรีๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินค่าคอร์สแม้แต่บาทเดียว แถมเรายังมีโค้ชที่คอยให้คำแนะนำ คอยส่งซิก คอยวิเคราะห์ข่าวให้ โดยที่คุณไม่ต้องวิเคราะห์ข่าวเอง แถมยังมีเทรดสดทุกๆวันที่คุณสามารถเทรดสดตามโค้ชได้แบบเรียลไทม์ได้เลย ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ มาร่วมทำกำไรกับเราไปพร้อมกันนะครับ
พี่ๆเข้ามาตรงเนี้ยคือจากไม่มีความรู้อ่ะเรียนจบแล้วอ่ะสามารถเทรด แล้วก็ทำกำไรเป็นได้เลยนะครับ แล้วของเราเนี่ยพอสมมติพี่ๆเรียนจบแล้วนะครับแล้วอยากทำกำไรอ่ะทำยังไงอ่ะไม่รู้ว่าเริ่มต้นยังไงพี่ๆสามารถเริ่มต้นเทรดเองได้เลยนะครับโดยการที่เอาวิธีการที่ผมสอนไปเนี่ยไปใช้หรือถ้าไม่อยากเทรดเองนะครับของเรามี ทีมโค้ชนะครับมีพี่ๆในกลุ่มนะครับนักเทรดนะครับที่เขาคอยนำเทรดอยู่แล้วนะครับก็คือจะมีกลุ่ม Signal ครับที่บอก สัญญาณนะครับว่าจังหวะนี้ควรซื้อ หรือควรขายครับ จังหวะนี้ควรสะสูงหรือต่ำอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ อย่างออเดอร์เนี่ย ผมได้ใส่อ่าลงต่ำไปนะครับ นะครับ หรือ low นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า low นะครับ แต่ผมเรียกว่าต่ำดีกว่านะครับ ก็ตามชื่อมันเลยแล้วกันนะครับ ใครอยากเรียกแบบไหนก็เอาที่ตัวเองอยากจะเรียกนะครับนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อยู่ที่ตัวของแต่ละคนนะครับนะ อ่าโอเค ซึ่งกราฟเนี่ยกำลังลงมาค่อนข้างที่จะสวยงามเลยครับ นะ ผมก็ภาวนาให้มันอยู่ในจุด เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าขึ้นเลยนะน้องกราฟนะ นะครับ บางทีย่อลงมาอยู่ดีอยู่ดีพุ่งขึ้นไปเลย ยังเห็นจำออเดอร์ที่สองได้ไหมครับ ที่ตอนแรกเนี่ย อีกไม่กี่วิอ่ะ อีก สามสี่ วิอ่ะ ผมจะขาดทุนแล้วอยู่ดีแม่งลงมา เห็นไหม คือกราฟครับ เราไม่สามารถบังคับเขาได้นะครับนะ เราไม่สามารถบังคับกราฟได้ เพราะ ไอ้กราฟตรงเนี้ยมันอิงจากตลาดโลกครับ เพราะมีคนซื้อขายตลอดเวลากราฟมันก็เลยขึ้นเลยลงไง อ่า เข้าใจยังนี่ครับ นี่คือ ตลาดนะครับ ตลาด option นะครับ ตลาด forex นะครับ ตลาดหุ้นนะครับ คือใช้ตลาดเดียวกันนะครับ แต่ข้อดีของ option คือมันสามารถเทรดได้หลาย ๆ อย่างนะครับ มีทั้งแบบ หุ้น เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ทวิตตรง ทวิตเตอร์ คือมันครอบคลุมมากกว่านะครับนะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาตั้ง ที พี เอส แอล ด้วยนะครับ มันก็จะ ค่อนข้างง่ายกว่าครับ แล้วแต่คนถนัดนะ โอเค ผมขอใส่ตามเลยแล้วกันนะครับ อืม นะครับ แต่คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตลาด option นะครับ คือ ไม่ใช่การพนันนะครับนะ เราใช้ คือเขาใช้รูปแบบการเทรดหลักสากลเลยแล้วกันนะครับนะ แต่บางคนที่ไม่เคยเทรดก็บอก เฮ้ย กดขึ้นกดลงมันเหมือนการพนันจังเลย เหมือนแบบข้างล่างกันเลย มันเหมือนไฮโลจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่นะครับนะ มันไม่ใช่การพนันนะจ๊ะ คนเทรดตั้งเยอะแยะนะครับ แอปเทรด option มีเยอะแยะมากมาย โอลิมปง โอลิมเทรดนะครับ iq option นะ คือมีเยอะแยะมากมายกว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะฮะ นะก็ นั่นแหละนะครับ นะ ผมขอใส่ อืม ออเดอร์นี้สักสองร้อยเหรียญละกัน ผมขอใส่สูงไปเลยดีกว่านะครับ เพราะผมมองว่ามันลงมาแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะขึ้นกลับ กลับตัวไป ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะ ถ้าใครอยากรู้ นะครับ คือถ้าใครยังไม่รู้พวก Indicator บี บี แนวรับแนวต้านแนะนำว่าพยายามฝึกฝนนะครับนะ แล้วก็ สิ่งสำคัญเวลาที่ผมจะเทรดนะอันนี้คือเทคนิคของผมนะครับ ถ้าจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่แต่ผมใช้แล้วผมได้ก็คือการ martingale นั่นเอง ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าการ martingale เป็นยังไงสำหรับคนมือใหม่ๆนะครับ ก็รอติดตามคลิปต่อไป แต่ถ้าคนเก่ารู้ก็ยินดีด้วยครับ รู้อยู่แล้วก็ยินดี ก็นำไปใช้ด้วยเหมือนกัน แต่อย่าใช้เยอะนะ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็มาประมาณนี้ครับ ผมพักก่อนดีกว่านะครับนะ วันนี้ก็พักก่อนนะ ก็กำไรมาประมาณ สี่ร้อยกว่าเหรียญก็ถือว่า happy เหมือนกันนะครับนะ ไม่ได้เยอะไม่ได้มากก็พออยู่ได้นะครับ ก็เอาคูณค่าเงินปัจจุบันไปดู สามสิบหก สามสิบเจ็ด ดูนะครับ อ่ะ สามสิบหก ก็ได้อ่ะ ก็ลองคูณดูแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ โอเคครับผมสวีดาสวัสดีจ้า